อ่าโอเค
เรามา
อ่าลูก
มา ดอน
เออหนูต้องยืนอยู่ตรงนี้คอยอ่านคอมเมนต์น่ะ เนี่ยเข้าไปอีกลูก
หนูคอยอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตะโกนบอกพี่เขาเหรอ
เออ
อ๋อ
อันนี้ป้าถ่ายยังเนี่ย
เนี่ยแต่ทางนั้นน่ะถูกแล้วลูก
ป้าถ่ายยังป้าถ่ายยัง
หันหน้ามาถ่ายแล้ว
โอ้โห ดูดิ เงียบมาก
เอออย่างเงี้ยมากไม่เป็นไร อ่าแต่ปุ๊บเนี่ยโอเคแล้วหนูก็เออหนูก็คุยได้เลยโอเค
อันนี้เป็นกระบะนะ เป็นกระบะนะครับ ตัวนี้พับได้ พับเป็นที่นั่งได้ ตอนนี้ก็เป็นกระเป็นกระบะอยู่ นะกระบะจะเป็นแบบนี้ เป็นที่นั่งได้ คนซ้อนได้นะ ก็คือแบบสีสวยๆมีเกียร์ เกียร์ เกียร์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม เกียร์ มีเจ็ดเกียร์ เกียร์ซิมาโน่
ป้า สี่คนสี่คน <gasps> อ่ะ
ตัวนี้เป็นไฟฟ้า ขับเคลื่อนล้อหน้า เป็นไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า คนซ้อนได้
ค่อยๆรีวิวไปแต่ละอย่างเลยลูกครับกดอันนั่นได้แล้วก็เลิงล้อไปอะไรค่อยๆไปเรื่อยๆเนิบๆเออ
ครับ
อธิบายทุกส่วนเลยลูกตัวไหนยังไง ชาร์จไฟยังไง
คนซ้อนได้ ที่นั่งคนปั่นปรับขึ้นปรับลงได้ ได้ต่ำได้ ก็พับเข้า ง่ายเลยตัวนี้ เคลื่อนล้อหน้า มีแต่ด้วยครับ เคลื่อนล้อหน้า
เอามาอีกทีนึงพี่เอาอีกทีนึง
ตัวนี้ เวลาขับไฟฟ้ามันไม่ได้ชาร์จในตัวนะ ตัวนี้มีสายชาร์จ ชาร์จกลับไปได้ปกติ
สนใจไฟฟ้าอธิบายแบบละเอียดนะคะ
ยาง
โอเคโอเคโอเค
ยางก็ตามร้านจักรยานทั่วไปใช้มาตรฐาน หน้าหลังเท่ากันหมดใช้ยี่สิบนิ้ว ข้างหลังมีไฟสะท้อนแสงสองข้างเลย
ที่ตอน
ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะต่างกันที่ข้างหลังเป็นตะกร้า แต่ราคาก็ไม่เหมือนกัน ตัวนี้ราคาอยู่พร้อมส่งอยู่ หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ก็เหมือนกันกับเคลื่อนล้อหน้า ชาร์จก็เหมือนคันแรกเลย เหมือนคันก่อนหน้า แต่ชาร์จอยู่นี่เหมือนกันหมด ใช้ ยี่สิบ นิ้วเท่ากันเหมือนคันแรกเลย สามล้อเท่ากัน
ลองขี่ดิ มีบีกุญแจเติมไปดิ
กุญแจ
แก๊กที่หนึ่งมีอะไร
แป๊บหนึ่งก็ขับได้เฉพาะกลางวัน แป๊บสองมีไฟหน้า ตัวนี้ไฟฟ้าความเร็วมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นกลางวันก็แป๊บแรกก็พอ
มันมันสั่น
ด้วยความที่แบบคนมันถือไงป้ามันก็ต้องสั่นเป็นเรื่องธรรมดา
ของควาย
ยังไม่หมดไฟฟ้ายังไม่หมด ตรงนี้ทางอย่างนี้ ตรงนี้น่ารัก เป็นเล็กๆสำหรับคนแก่ที่ขาแข้งไม่ดี ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนล้อหน้า
ระบบการทำงานเหมือนกันกับตัวใหญ่แต่เป็นไซส์เล็ก
เหมือนกันเลยกับไซส์ใหญ่
อ่าต้องนั่งขี่ดิ นั่งขี่หน่อย โอ้โห
ไปไกลไม่ได้
เสร็จปุ๊บสามพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ขอดูแบบเป็นที่นั่งซ้อนท้ายด้วย
ตัวนี้สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เจิม
ตัวนี้
หันหน้ามาทางนี้เออ โอเค
เอ่อตัวนี้มาดูด้านหลังกันก่อนนะ
อืม
ข้างหลัง มีไฟสะท้อนแสงเป็นทับทิม ก็
เพลาหกหุนเส้นเดียวไม่ต่อนะคะไม่ต่อค่ะย้ำไม่ต่อรับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบโล
ก็ นุ่ม คนปั่นนุ่ม ไม่หนามากไม่บางมากพอดีพอดี
ล้อ
ล้อหน้าล้อหลัง ยี่สิบนิ้วเท่ากันหมด
ล้อลอยไม่เป็นสนิมนะคะอ่าลงปั่นนี้
มีกระดิ่งด้วยนะ ไปไม่ได้
อ่า
ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีหลายสีมากนะครับลูกค้า ตัวนี้ มีเยอะมาก หลายสี
สีสีคาเมลอ่ะสีครีมอ่ะลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกร้าห้อยสีครีม อันนี้ก็ขายดี
ขายดี
หัน หันหน้าไปทางนี้
อันนี้ข้างหลัง
มาทำอะไรไม่รู้
ตัวนี้เอ่อคนปั่น แล้วก็มีให้เด็กซ้อนแล้วก็เป็นข้างหลังเป็นตะกร้าฝาปิด ใส่ของได้เยอะมาก
อ้าวผู้ใหญ่ก็สอนได้ลงนั่งนี้ นี่ ก็จะมีที่วางขาให้นะคะ
แต่ตัวนี้ยังไม่จัด
อ่า ตอนนี้รับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบโล
รับน้ำหนักร้อยห้าสิบโล เอ่อล้อหน้าล้อหลัง ยี่สิบนิ้วเท่ากัน
โอเค ลงเอาเอาไปใส่ไว้ที่เดิมขอกระบะสีฟ้ามาดูอีกรอบหนึ่ง ร้านเปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นช่วงนี้มันจะมีอาทิตย์หยุดหนึ่งวันนะคะ เด็กมันจะสลับไปฉีดวัคซีนนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ สั่งมาเดี๋ยวเราไปส่งให้ ตัวนี้ยอดฮิตเลยนะคะ แบรนด์โอเรียนา แบรนด์เป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ เราทำมา สิบห้า ปีนะคะ อ่า เปิดหลังพับเบาะ ลูกค้างงกับการพับเบาะยกขึ้นยกลงอ่ะ
เปิดให้ดูสีกันแบบสดๆเลย
ตัวนี้เอ่อ รับน้ำหนักได้ สองร้อย โล จานเบรก บรรทุกของได้ ร้านขายของชำบรรทุกมะม่วง อะไรในสวนได้อะค่ะ มีเกียร์เบา เกียร์ชุดเกียร์ชิมาโน่ เจ็ดเกียร์นะคะ อันนี้สีฟ้า ยกหน่อยลูกค้าอยากรู้ตรงยกเนี่ย
ยกก็ง่ายๆเลย
ยกแล้วก็
อันนี้อันนี้ก็คือกันกระแทก
เรามีให้หมดเลยนะคะ ใส่สุนัขได้ค่ะ ใส่แมวได้ อ่า ผู้ใหญ่ลงนั่งดิ นั่งท้ายไม่กระดกนะคะ ตัวนี้ แข็งแรง อ่า ลงปันอ่า เบาค่ะ ลดน้ำหนัก สามสิบ กิโล แต่ปั่นเบา เพราะมีเกียร์ โอเค เข้าที่เดิม แนะนำรุ่นลูกค้ารุ่นที่ไซส์ตัวเล็กอ่ะ ล้อหลัง สิบหก เนี่ย ที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ
อืม
สีสวย น่ารัก
เอ่อ หนู หนูเอียง เออ โอเค อ่ะ
ตัวนี้สวยมาก น่ารัก แต่เป็นข้างหลัง เอ่อ เป็นเพลาตัด เพลาสองเส้น ซ้ายขวาเลย
ล้อหลังสิบหก
ล้อหลังสิบหกนิ้ว สำหรับคน สูงไม่เกินร้อยห้า
ไม่เกินร้อยห้า
ห้าครับ ประมาณนี้
<laughs> ถ้าถ้าสูงมากกว่านั้นนะรถมันจะเล็กไป
และก็ตรงเบาะนั่งของคนปั่น มันขึ้นลงได้แบบง่ายๆเลยนะ แต่ว่าถ้า
ตัวปีกนก
ถ้าลูกค้าอยู่ ว่าขนาดตัวแบบไม่ ปั่นไม่ ยังไม่แข็งอ่ะคือเราก็ปรับลงได้ ถ้าเราแข็งแล้วเราก็ปรับขึ้นแบบให้สูงได้ ประมาณนี้ ล้อหน้ายี่สิบล้อหลังสิบหก
ตัวนี้มีสองสี เอาสีครีมมาโชว์ด้วย เอาสีครีมมาโชว์
ก็แบบ
สินค้าเราเยอะกว่านี้นะคะ แต่เราจะทยอยนะคะ ลูกค้า คือช่วงว่างกัน เรารับซ่อมจักรยานหน้าร้านด้วยนะคะ เรารับประกันลูกปืนเพลาหลังหนึ่งปีทุกรุ่นทุกแบบที่เราขายนะคะ อะไรถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ซื้อกับเรานะคะ ไฟฟ้านี่เรามี อะไรขายหมดนะคะ ไปแล้วนะคะ ร้านเปิดทุกวัน แต่ถ้ามา
ก่อนนะ
โทร โทรบอกด้วยนะคะ โทรถามหน่อย เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งจะหยุดหนึ่งวันนะคะ เพราะเด็กจะสลับไปฉีดวัคซีน ไม่พุธก็อังคารประมาณเนี้ย อาทิตย์หยุดหนึ่งวัน ร้าน เอ่อ เสาร์อาทิตย์ก็เปิด เอ่อ เจ็ดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาซื้อ ลูกค้าสามารถแอดไลน์นะคะ แอดไลน์แล้วก็ แจ้งมาว่าอยากได้แบบไหน หรือ หรือดูรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้นะคะ อยู่ที่บ้านเราก็ไปส่งให้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าช่วงนี้โควิดไม่ปลอดภัยในการออกมานะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวถ้าเราว่างเราจะมา ไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ